สวัสดีครับเพื่อนๆผมหวายครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาแต่งต้นไม้นะครับหน้าบ้านสำหรับการแต่งต้นไม้นี่นะครับข้อดีมีหลายข้อนะครับ ข้อแรกก็คือสวยกับหน้าบ้านนะครับถ้ารกเกินไปก็ไม่ดีมากมายอีกอย่างหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นงูเขียวหรือว่าเป็นนกที่มาทำรังทุกวันนี้ก็เกี่ยวกับโรคไข้หวัดนกนะครับกำลังมานะครับก็ให้ระวังด้วยนะครับเกี่ยวกับพวกนกพวก แมงพวกหนูพวกอะไรต่างๆนะครับก็ทำความสะอาดบ้านให้สะอาดนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ที่เราแต่งนะครับอยู่ตรงข้างหน้านี้ถ้าเกิดว่าเราแต่งให้เป็นแบบบอนไซถ้าเราตัดแบบทื่อๆเลยมันก็จะไม่ค่อยสวยแต่ถ้าเราค่อยๆแต่งไปเรื่อยๆมันก็จะเป็นบอนไซมันก็จะสวยกับหน้าบ้านนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับที่โน้มลงมาด้านข้างนะครับกิ่งประมาณตรงนี้นะครับ คือถ้าเกิดว่าเราโน้มเสร็จปุ๊บมันไม่ลงมามากให้หาอะไรที่มันเป็นน้ำหนักนะครับถ่วงเป็นหินก็ได้นะครับผูกเชือกผูกเชือกตรงระดับปลายๆนะครับแล้วก็ ให้เขางอลงมากิ่งก็จะทำให้สวยขึ้นนะครับมันจะได้ระดับที่เราต้องการ ในตัวนี้หรืออีกวิธีหนึ่งนะครับให้ใช้วิธีการตอกยึดนะครับตอกยึดในบริเวณดินแถวๆนี้นะครับแล้วก็เอาเชือกมาโยงแล้วก็ผูกมาเป็นเชือกดึงลงมาแล้วก็มัดไว้นะครับทำยังไงก็ได้หลายวิธีให้ต้นไม้ของเขาโน้มลงมาแล้วก็ตัดแต่งกิ่งตามที่เพื่อนๆต้องการนะครับสำหรับต้นกระท้อนนี้นะครับ การตัดอีกข้อดีอีกข้อหนึ่งนะครับก็คือการแต่งสาวต้นไม้สำหรับการแต่งสาวต้นไม้นี้นะครับจะทำให้ต้นไม้หาอาหารกินง่ายแล้วก็เหมือนกับการแต่งสาวใหม่สังเคราะห์แสงได้ง่ายดูดซึมพืชได้ง่ายทำให้ลูกดกหรือลูกใหญ่นะครับสำหรับลูกดกหรือลูกใหญ่ก็จะแตกต่างกันออกไปสองอย่างนะครับ ถ้าฤดูกาลไหนที่ มันฝนตกดีแดดดีปุ๋ยดีเราใส่เข้าไปก็อาจจะทำให้ลูก มีลักษณะที่ดกนะครับแต่ก็จะไม่ใหญ่มากมายแต่ถ้าเกิดว่าเราปล่อยไว้ทำธรรมชาติลักษณะลูกก็จะไม่ ไม่ดกแต่ก็จะน้อยแต่ก็จะใหญ่ ก็จะมีข้อดีข้อเสียนะครับแล้วก็การแต่งในช่วงฤดูกาลนี้จะเป็นช่วงฤดูกาลหน้าฝนแล้วก็เป็นช่วงฤดูกาลที่เขาเริ่มที่จะผลัดใบออก เพื่อแตกใบมาใบใหม่ออกมันก็จะทำให้รกหน้าบ้านนะครับแต่งในฤดูกาลนี้ก็ถือว่าดีนะครับ ตอนระดับนี้นะครับผมก็แต่งได้อยู่ประมาณสัก น่าจะอยู่สักประมาณสักสาม เหลืออีกประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ออก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับที่ตัดออก แล้วเดี๋ยวก็จะมาแต่งใหม่อีกครั้งหนึ่งโดยใช้กรรไกรตัดกิ่ง อันนี้ผมก็ปีนขึ้นไปแต่งนะครับแล้วก็ เดี๋ยวจะทอนเป็นชิ้นเล็กๆนะครับหน้าฝนก็จะเผายาก ผมก็จะทอนลงมาใส่กับตัวนี้ แล้วค่อยเผาที่หลังนะครับ นี่ก็จะเป็นการแต่งนะครับเป็นแต่งในตระกูลเหมือนกับพวกบ้านสวนนะครับในตัวนี้ ก็ค่อยๆทำเล่นไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูนะครับ ที่เราได้แต่งออกไป นี่ก็จะออกไม่เยอะนะครับ ส่วนที่ตัดไปแล้วก็มีนะครับ ก็คือ ยังไม่ได้เสียดายนะครับ ก็คือเอาสวยไปก่อน สวยหน้าบ้านสวยแล้วไปก่อน ลักษณะลูกก็จะเป็นลักษณะลูกที่ใหญ่นะครับ ใหญ่พอประมาณเลย เดี๋ยวจะ เอามาให้เพื่อนๆลองดูนะครับ เดี๋ยวไปเอาเก้าอี้กัน นี่ก็จะถ่ายเล่นไปพลางๆนะครับ นี่ก็เป็นส่วนวิวหน้าบ้าน เผื่อเพื่อนๆอยากที่จะมาตกแต่งหรือ ทำในแบบเดียวกันนะครับ ส่วนตัวผมนะครับ ผมชอบเกษตรแบบคล้ายๆออกแนวสวยๆหน่อย แบบคนสมัยใหม่หน่อย แต่งเป็นแบบศิลป์ๆเป็นแบบอะไร ก็แล้วแต่ความชอบของคนนะครับ ข้างหน้าเดี๋ยวก็จะทำเป็นพวกเกี่ยวกับพวกแปลงผักแปลงอะไรนะครับ ก็จะ ถือว่า ในความชอบนะครับ ตัวนี้ก็จะไม่สูงมากนะครับ อันนี้ผมก็ไปเอาเอาเอาเก้าอี้มานะครับ เป็นเก้าอี้ที่ไม่ได้สูงมาก พอดีมือเอื้อมไม่ถึง ถ้ามือเอื้อมถึงมันก็จะติดรถนะครับ ก็เลยมือก็เลยเอื้อมไม่ค่อยถึงมากเลยตัวนี้ ก็ถือว่าเป็นลูกที่ใหญ่ใหญ่พอสมควรอยู่นะ พวกกระท้อนพวกนี้ ถ้าเทียบนะครับ เทียบก็ถือว่าใหญ่แล้วล่ะ ถ้าน้ำหนักลูกนะครับ ลูกนี้ก็ต้องมี ประมาณสามลูกกิโลนะครับ ลูกหนึ่งก็ตกอยู่ประมาณสามขีด เพราะว่าน้ำหนักของกระท้อนก็ผมว่าคงจะไม่ไม่ถึงกับหนักมาก แต่ความใหญ่ก็ถือว่าใหญ่เลยครับ กระท้อนนี้ก็เป็นพันธุ์ปุยฝ้ายนะครับ เป็นสายพันธุ์ปุยฝ้ายที่เอามาปลูก เนื่องจากที่ สายพันธุ์นี้ชอบกินสดนะครับ ชอบกินสด ชอบกินตอนเขาสุก ส่วนถ้าเกิดเอาไปดอง ปุยฝ้ายก็จะดองไม่ค่อยได้ จะเป็นมาไอจะเป็นพวก ของสายพันธุ์โบราณนะครับ นี่ก็อีกส่วนหนึ่งที่ว่ายังแต่งไม่เสร็จ ส่วนหนึ่งที่เป็นชี้ๆขึ้นไปนี่ก็เดี๋ยวจะแต่งใหม่อีกครั้งหนึ่ง นี่ต้นนี้ที่แต่งเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้แต่งเสร็จแล้ว ก็จะ สวยหน่อย นี่แต่งเสร็จแล้วก็สวยหน่อย จะประมาณนี้นะครับ ก็แต่งไปเล่นไปเรื่อยๆนะครับ ทำความสะอาดไปเรื่อยๆครับ ถ้าทำทีเดียวมันก็เหนื่อย ค่อยๆทำไปทีละนิดทีละหน่อยนะครับ นี่ ส่วนตัวนี้ก็เดี๋ยวจะเอามาตกแต่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขึ้นไป นี่ตัวนี้ สำหรับผมไวแล็บสิบสามนะครับ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะมีประโยชน์กับคนที่ กำลังที่จะตกแต่งนะครับในต่างๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นไออีกไอเดียหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ชอบในตระกูลพวกบ้านสวนปลูกต้นไม้ หรือหาความสุขที่อยู่ในตัวบ้านของเรานะครับสำหรับผมไวแล็บสามว่าคลิปวิดีโอนี้จะมีประโยชน์แก่เพื่อนๆนะครับ พี่ๆไม่มากก็น้อยในคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาพี่ๆเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ